หนึ่งสอง เรียบร้อยครับ เจอท่าย่าง ย่ำกระหม่อมเข้าไป โอเคครับผมเข้าสู่ภารกิจหาปลาในยามค่ำคืนอีกแล้วนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไปเปิดคลิปมาแบบสั้นๆครับไปลุยกันเลยครับผม กับน้ำลำห้วยเล็กๆอีกเช่นเคย นี่ฮะ ใส่วิง ตัวแรกเจอแล้วครับปลาก้างครับไซส์ใหญ่แล้วท่านผู้ชมเห็นไหมครับ นี่ครับ เดี๋ยวนะ เพิ่มไฟแป๊บนึง นี่ครับเห็นไหมครับ ตัวใหญ่แบบนี้ก็ คงต้องย่ำกระหม่อมครับ อืม เอา โอ้โหหลบได้ โอ้โหกะจะย่ำกระหม่อมซะหน่อย จบเลยหนีพุ่งไปไหนแล้วไม่รู้ ผมเจอตรงนี้อีกตัวแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวนะเมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ ไปไหนแล้ววะ แอบหรือเปล่า อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง หัวอยู่นี่ครับ เจอย่ำกระหม่อมเลยครับหนึ่งสอง เรียบร้อยครับ เจอท่าย่าง ย่ำกระหม่อมเข้าไปเอ้าอันนี้ปลาช่อนนี่หว่า เอ้าปลาช่อนเล็กครับผมท่านผู้ชม ไม่ใช่ปลาก้างนะครับเนี่ย ปลาช่อนเล็กครับ สายนี้นี่แบบ ยายเอาไปทอดกรอบครับอร่อยเลย โอเคท่านผู้ชม เจอตรงนี้อีกตัวแล้วเห็นไหมครับ ชัดๆแบบนี้ก็น่าจะต้องโอ้ยโอ้โห พุ่งไปไวมากอย่างกับจรวด นี่ครับ อยู่ตรงนี้หนึ่งตัว ถ้าย่ำกระหม่อมเอ้าหนีไปอีกแล้ว ตรงนี้ก่อนท่านผู้ชม มันอยู่ด้านในนี่นะครับโอ๊ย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 ไปไหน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  เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับอยู่ตรงนี้ครับ โอเค เรียบร้อยครับ นี่ครับปลาก้างแล้วตัวไม่ใหญ่นะครับ โอ้โหหัวลูกดอกผมไม่ทู่หมดแล้วตอนนี้คือมันโดนใส่ก้อนหินนะ โอเค ในอีกแต้มหนึ่ง ไปไปเก็บก่อนครับ เนี่ยคือมันเยอะจริงๆครับปลาก้างบ้านผมเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมอีกตัวหนึ่งเนี่ย เนี่ยซ่อนอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหม นี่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 อยู่นี่ครับแต่มันตัวเล็กนะผมจะขอปล่อยไปแล้วกันเนี่ย ไปแล้ว ก็ตัวเล็กก็ไม่เป็นที่ต้องการ เราจะเล็งแต่ตัวใหญ่ๆ โอเคครับตัวเราเจอเป้าหมายตัวใหญ่ๆแล้ว อยู่ในช่องนี้นะท่านผู้ชม อยู่ในช่องนี้เลยนะครับ ผมจะยิงยังไงเนี่ย คือมันยิงแล้วมันดึงออกมายากไงประเด็นอะเอ้า โอ้โห ช่องนี้มี สี่ห้าตัว ช่องนี้นะฮะ เนี่ยมีตรงช่องนี้อีกตัวหนึ่ง ไปละ ช่องนี้นะครับ ช่องนี้มีสองตัวน่าจะเป็นตัวผู้กับตัวเมียนะ ผมจะปล่อยไป เออแล้วก็ช่องนี้อีกตัวหนึ่งไปละ โอ้ยโอ้ยติด บางที่ที่มันอยู่มันเป็นคู่ก็ปล่อยไปนะฮะ นี่เห็นไหม เนี่ยอีกตัวหนึ่ง นี่ ชัดเจ๋วแล้วนะครับเนี่ย แต่ตัวมันเล็กนะฮะ ตัวมันเล็กก็ ก็ปล่อยไปอีกเช่นเคย เจอแล้วครับ เจอแล้ว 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 เข้าไปในช่องนี้อีกแล้ว โอ้ กำลังจะยิงปุ๊บ เข้าไปในช่องปั๊บ อยู่ใต้นี้นะครับท่านผู้ชม เมื่อกี้มันเข้าไปในช่องนี้ อืม โอ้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  โอ้โอ้โอ้ เจอแล้ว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 อ้าวเข้าไปด้านในอีกแล้ว โอ้ มันเจอแสงไฟแล้วมันเข้าไปด้านในเลยครับโอเคครับท่านผู้ชมเจอปลาก้างใหญ่แล้วครับ อยู่นี่ครับ ยำกระหม่อมไหม หนึ่งสอง โอ้โห อือหืออื้อหืออื้อหือ เป็นไงล่ะนี่ครับ โอ้โหปลาก้างใหญ่ครับผมนี่นี่ นี่ครับ อย่าดราม่านะครับบ้านผมนี่โคตรเยอะครับปลาก้างครับ ไปทางไหนก็เจอแต่ปลาก้างครับ โอเคครับผมเจอปลาแก้มช้ำตัวเล็กๆนะครับไม่ใหญ่ แต่ก็เอาไปทอดกรอบได้นะครับ เดี๋ยวนะมันอยู่ไม่นิ่งฮะ เลือกสักตัวมีอยู่สองตัว ตัวนี้แล้วกัน อ่ะเรียบร้อย หลุดเข้าไปด้านในนี่ โอเคครับตัวไม่ใหญ่ครับเนี่ย เอาไปทอดกรอบ โอเค เจอแก้มช้ำนะครับก็ จัดไปครับ นี่ครับ ไม่ใหญ่ครับแต่ว่าไซส์ทอดกรอบนะ เก็บก่อน ไซส์ทอดกรอบครับวันนี้ผลประกอบการไม่ค่อยดีครับ โอเค ลุยกันต่อครับลุยกันต่อ โอ้ โหผมพลาดตัวนี้ไปได้ไงครับเนี่ยอยู่ใกล้ๆนี่เห็นไหม ปลาก้างเนี่ยท่านผู้ชม เนี่ยมันเริ่มเลย นี่ พลาดไปได้ไงครับเนี่ยโอ้โหไปละ นี่ครับ เจอแก้มช้ำอีกแล้วอยู่ตรงนี้ เอ้าไม่โดน อะไรกันนี้ ตรงนี้เมื่อกี้ปลาก้างใหญ่อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งหายไปไหนแล้วไม่รู้ น่าจะกลับเข้าไปในซอกหลืบตรงนั้นนะครับท่านผู้ชม แล้วปลาก้างก็ปลาก้างหายไปข้างในละ โอ้โหตรงนี้โอ้โหตัวใหญ่เหมือนกันนะตรงนู้นอ่ะ โอ้ข้างบนปลาก้างใหญ่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปแป๊บนึง ข้างบนนะท่านผู้ชมมีปลาก้างใหญ่ครับ เจอตัวนี้สักก่อนก็จัดตัวนี้ก่อนครับ จัดตรงนี้แหละครับไม่ต้องใหญ่มากแต่พอกินครับตัวนี้ มือต้องนิ่งนิดนึงหนึ่งสอง โอเค โดนตรงจุดครับผมนี่ฮะตัวไม่ใหญ่ ปลาก้างครับผมบ้านผมเยอะมากปลาก้างนี่นะไม่ต้องดราม่านะท่านผู้ชมครับ บ้านผมมันเป็นแม่น้ำลำธารเล็กๆนะครับซึ่งปลาก้างจะเยอะมาก แล้วก็เป็นแม่น้ำที่ค่อนข้างเล็กแล้วก็อุดมสมบูรณ์นะฮะ เจอแต่ปลาก้างครับปลาก้างเยอะ แทบจะครองครองถิ่นละปลาก้าง ไป ลุยกันต่อด้านล่างครับ คืนนี้สักสิบแต้มก็น่าจะพอแล้วครับ เนาะได้สักสิบแต้มก็น่าจะเพียงพอละ มีแต่ปลาก้างทั้งนั้นครับปลาแก้มช้ำไม่ค่อยจะมีแล้วครับหาดูละไม่ค่อยจะมีเลย ไปเรียนต่อครับ โอเคท่านผู้ชมครับตอนนี้ เจอปลาก้างอีกแล้วนะครับแต่มันอยู่ในซอกในซอยครับผมไม่รู้ว่าจะยิงยังไงดี กำลังหามุมยิงอยู่ครับอยู่ใต้ใบไม้นะครับเต็มไปหมดแล้ว อืม ไฟสะท้อนใส่หน้าตัวเองอีกโอ้ โอ้โหโอ้โหตัวนี้โคตรใหญ่ หนีหายไปแล้ว ใต้นี้ก็ไม่มี เมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้นะฮะ หายไปละ จะไม่เจอแล้วครับ หายไปละ ไปอยู่ใต้ซอกใบมงใบไม้ ตรงนี้ โอ้ นี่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 หัวโผล่เอ๊ะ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 ตรงนี้ ตรงนี้ หนึ่ง ยิงตรงจุดตายนะครับ หนึ่ง สอง เล็งครับ หนึ่ง สอง เล็งช้านะครับ อืม โอ้โห นี่ครับ ผม เล็งตรงจุด จุดที่ว่ามันไปต่อไม่ได้นะครับ นี่ครับ ไซส์กำลังดีครับ ปลาก้างอีกแล้ว เดี๋ยวดราม่านะครับเนี่ย ไซส์กำลังสวยนะครับ โอเคครับ ก็คืนนี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับผม ต่อการดำรงชีพในวันนี้ โอเคนะครับ นี่อีกหนึ่งตัวครับ ปิดท้ายก็น่าจะเพียงพอต่อการดำรงชีพละ ก็ยายผมชอบนะครับ ปลาพวกนี้นะ ซึ่งปลาก้างเนี่ยมัน มันแทบจะเป็นปลาที่แบบว่าคุมถิ่นนี่เลยนะครับ ที่บ้านผมมาเยอะมาก ยายผมก็เอาไปลอกเกล็ด แล้วก็เอาไปทำเป็นอ่าหมกปลาท่านผู้ชมครับ หมกปลา เขาว่ากินแล้วหัวกระหัวกระดิกหัวสั่นจริงๆไม่ใช่นะครับ บางคนก็เอาไปเลี้ยงเป็นปลาสวยงาม บางคนก็เอาไปรับประทานอาหาร บางคนก็เอาไปให้ไก่ชนกินนะฮะ ก็แล้วแต่ความเชื่อแต่ละพื้นที่นะครับ แต่ว่าอย่าดราม่ากันนะครับเนาะ ต้องขออภัยถ้ามีภาพที่ดูรุนแรงเกินไปครับ ต่อคนที่รักปลาก้างนะครับ โอเคครับไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยครับ สวัสดีครับ